สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำไส้สาคูไส้หมูกันนะคะ สูตรนี้รับรองความอร่อยค่ะ สามารถนำไปทำไส้สาคูไส้หมูหรือว่าจะนำเป็นไส้ช่อม่วงก็ได้นะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะใส่เป็นน้ำมันพืชลงไปก่อน แล้วก็นำสามเกลอนะคะลงไป วันนี้ใช้เป็นสามเกลออเนกประสงค์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีกระเทียมพริกไทย รากผักชีนะคะ สามารถตำแล้วก็ใส่เลย เขาก็จะมีความหอมเป็นพิเศษมากขึ้นค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงสับลงไปค่ะ อัตราส่วนจะให้ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ พอตัวหอมแดงเริ่มใสนะคะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปผัดค่ะ พอหมูสับเริ่มสุกประมาณนึงนะคะ เราก็จะใส่ตัวหัวไชเท้าหวานลงไปนะคะ ก็จะสับให้เป็นเส้นเล็กๆค่ะ สั้นๆนะคะ เวลาทำเป็นไส้จะได้จับเป็นลูกๆง่ายค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน จากนั้นก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็คือจะใช้ไฟอ่อนเพื่อที่จะให้น้ำตาลเขาละลายแล้วก็ไม่ไหม้ค่ะ จากนั้นจะทำการปรุงรสนะคะ ใช้ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ผัดผสมให้เข้ากันค่ะ พอน้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็มีความ ข้นขึ้นเราก็จะใส่ถั่วลิสงป่นลงไปค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน ก็ทำการปิดแก๊สนะคะ เราก็จะได้ไส้สาคูไส้หมูแล้วค่ะ ทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะคะ แล้วค่อยนำมาปั้นค่ะ ถ้าทำสาคูไส้หมูก็จะปั้นประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้มีความเข้มข้น หวานเค็มกำลังดีค่ะ เพื่อนๆลองนำไปทำทานดูนะคะ